ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาส่งงานของรถ ที แซด เอ็ม นะ เดี๋ยวนี้จะเบิ้ลให้ลูกค้าดูก่อนด้วยเขาจะส่งวิดีโอให้ลูกค้าดูนะ เรื่องเครื่องนะ อ่ะเครื่องเรียบร้อย นี่แต่ ไปเลี้ยว สองฝั่ง เรียบร้อย รถ เก็บทั้งคันแบบเดิมๆสไตล์นี้เลยที่เห็นได้เลยเก็บเดิมอ่ะไม่ได้เก็บแบบไม่ได้โมอะไรอ่ะแต่คือรถเขาลักษณะคือเครื่องมา มัน มันโดนผสมผสานระหว่าง ที แซด เอ็ม กับ ที แซด อาร์ แต่ตอนนี้ผมแก้ไขให้มันได้ดีที่สุดแล้วกัน เรื่องกำลังเครื่องเรื่องอะไรเครื่องขี่ได้ขี่ง่ายสตาร์ทติด เดี๋ยวเราลองชมดูแล้วกันตามนี้คือบอกผมทำให้แล้ว ครับบางไม้เปลี่ยนชิวหน้าผมเปลี่ยนให้แล้ว เนี่ยตามต่างๆเนี่ยผมเก็บงานให้แล้วเก็บพยายามให้มันใหม่ที่สุดอะ ตอนนี้ก็ตามนี้เลย โอเคครับผม ที แซด เอ็ม นะครับ ที แซด เอ็ม สายยามาฮ่าดูเอาอันนี้ก็คืออย่างที่บอกอะอยากได้แบบเขาอยากได้แบบเดิมที่สุดที่ผมบอกโอเคครับผม